สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีนะครับ อยากรู้ไหมว่าสิ่งที่เราขอไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งที่เราเคยอธิษฐานขอไหว้แล้วขอพรเนี่ยท่านรับรู้ไหมแล้วถ้าสมมติรับรู้แล้วเนี่ยท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไร นะหรือว่าท่านอยากจะบอกอะไรผ่านไพ่เกี่ยวกับสิ่งที่เราขอถ้าใครอยากรู้มาดูกันในคลิปนี้เลยแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมพี่หมอต้องขออนุญาตเปิดดูพลังงานเบื้องต้นก่อนนะว่า เจ้าของคำทำนายนี้นะครับผมเขาเป็นใครมีพลังงานยังไงถ้าใช่ถ้าตรงกันเฮ้ยเนี่ยแหละพลังงานของเราไปกันต่อนะครับเพราะนี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณนะครับอ่ะไหนมาดูซินะครับเรื่องที่เราร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมท่านรับรู้ไหมถึงไหม อืมหน้าไพ่ขึ้นมา หน้าไพ่ต้องบอกแบบนี้ว่ามีสามอย่างที่เราจะนึกถึงข้อแรกเลยนะครับผมคนที่ขอเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ นะครับซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาออกออกจะแข็งๆหน่อยเพื่อที่จะให้เขาอ่อนให้เรากับเราบ้างเอ็นดูเราบ้างหน้าไพ่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองและหน้าไพ่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลนะครับผมสามเรื่องสามสิ่งนี้ใครที่เคยไปขอไว้ในจุดใดจุดหนึ่งมีโอกาสมากๆเลยครับที่วันนี้ครับผมท่านอยากจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องความสัมพันธ์ถึงใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นคนแข็งๆอยากให้เขาลดลงให้เราบ้างเขามาอ้อนเราบ้างเรื่องเงินเรื่องทองที่เราขอไว้แล้วก็หน้าไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางใครขอไว้นะครับติดตามต่อในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาล่ะนะ ใครที่อยากจะเจาะลึกเรื่องนี้อยากดูดวงส่วนตัวนะครับผมทักมาหาพี่หมอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่หมอเปิดดูให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราในแบบบางอย่างที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเอาล่ะมาดูกันก่อนเลยว่าใครที่ขอไพ่พลังงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไว้ยกมือใครขอไว้นะครับผมมาดูกันว่าไหนดูซิท่านอยากจะบอกอะไร ความสัมพันธ์ที่คุณถืออยู่คุณยังถืออยู่นะครับนะเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยวนเวียนวนเวียนกลับไปและกลับมาได้อย่างที่ขอไม้หน้าไพ่ชัยชนะขึ้นมาเป็นอย่างที่ขอ ตัวคุณเองอ่ะถือความสัมพันธ์เขาคนนี้ไว้นานแล้วแสดงว่ามีปัญหาหรือมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วสิ่งนี้มันวนกลับไปกลับมาคุณมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรคุณมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบว่าทำอะไรบางอย่างให้กับคุณรู้สึกว่าสม่ำเสมอมากกว่านี้หรือเข้าใจในความรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณให้มากกว่านี้ นะครับหน้าไพ่ขึ้นมาว่าวันหนึ่งคุณจะได้ครับขอให้คุณยึดมั่นและตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้ในความสัมพันธ์หรือถือความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆคุณจะได้พบและได้เจอในสิ่งที่คุณต้องการนะครับอันนี้สำหรับคนที่ขอเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับ เอาละต่อไปใครขอเกี่ยวกับเรื่องเงินทองไหนดูซินะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับเรื่องเงินทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอเคเงินทองของคุณมาจาก connection มาจากคู่รัก และหน้าไพ่ปิดท้ายจากเคลียร์ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเลยโอเคข้อแรกเลยครับผมถ้าสมมติว่าคุณทำงานอยู่แล้วคุณอาศัยเรื่อง connection นะครับผมมันจะมีมันจะค่อนข้างมีผลดีในหลายครั้งที่คุณไปรู้จักคนนู้นคนนี้หรือพูดกับคนอื่นเยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันใช่ไหมมันถูกต้องไหมบอกเลยว่าให้พยายามที่จะรู้จักผู้คนให้มากขึ้นหรือพบเจอผู้คนให้มากขึ้นมันจะเป็น connection เกี่ยวกับเรื่องงานและส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเงิน ส่วนคู่รักคู่รักของคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นดวงที่ผูกกันถ้าวันนี้เขาไม่ได้ให้เงินคุณมาเป็นก้อนๆเลยคนคนนี้ครับเขาจะมีดวงส่งเสริมอะไรบางอย่างให้คุณได้สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องเงินขึ้นมาตั้งแต่มีเขาการเงินของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆและหน้าไพ่ปิดท้ายภาระอะไรหลายอย่างที่คุณแบกอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงินในตรงนี้นะครับผมนะอืมใครมีความตั้งใจไว้หรืออะไรตรงนี้ครับผมมันจะเคลียร์ออกไปได้นะครับเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะส่งเสริมคุณคือ connection คือการพบปะผู้คนมากขึ้นจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องงานและดวงของเอ่อดวงคู่ของคุณนะครับส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินโดยตรงเลยนะครับนะ เอาละนะใครที่ขอไว้เกี่ยวกับการเดินทางในดูซิไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกอะไรเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ อืมขึ้นมามีอะไรบางอย่างปฏิเสธขึ้นมาเลยความรู้สึกแปลกๆและหน้าไพ่ปิดท้ายการตัดสินใจ โอเคหน้าไพ่ขึ้นมาชัดเลยคุณลังเลในเรื่องของการตัดสินใจหรือการโยกย้ายการเดินทางการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใช่ไหมซึ่งพอคุณมีการบอกว่ามีความรู้สึก แบบมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บคุณจะเริ่มมีความกังวลใจและ emotional ค่อนข้างสูงนะครับหน้าไพ่บอกว่าไงในไพ่ปิดท้าย โอเคข้อแรกเลยต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนและมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆในตอนแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างอ้างว้างหน่อยเพราะการเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะไม่ได้พบเจอใครที่คุณรู้สึกว่าโอเคเราสามารถที่จะพบเจอได้หรือไม่ได้พบเจอคนเก่าๆหรือเพื่อนคนเก่าๆมันทำให้คุณใจหายแต่หน้าไพ่บอกว่าการเดินทางครั้งนี้หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณนะครับคุณจะพบเจอในสิ่งที่ดีขึ้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกแบบกังวลใจแล้วไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อหน้าไพ่บอกว่าให้ลองตัดสินใจอีกครั้งแล้วมองให้ดีๆนะครับเพราะว่าในบางจุดบางมุมสุดท้ายเองเราอาจจะต้องแบบว่าเดินเพื่อที่จะก้าวหน้าต่อไปอนาคตเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณคุณเลือกได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือกที่จะก้าวหน้าต่อไปถามว่าดีไหมดีแต่อยู่อยู่ที่เดิมดีไหมมันก็ยังดีนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณในสามเรื่องใครขอเรื่องไหนฟังคำแปลในเรื่องนั้นได้เลยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะครับส่วนใครที่บนบานศาลกล่าวหรืออะไรไว้หรือติดค้างคำสัญญาของใครอยากรู้ว่าเราต้องแก้ยังไงหรือจัดการอะไรยังไงตรงไหนก็สามารถที่จะทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เดี๋ยวพี่หมอดูให้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะครับ